โภคบริโภคของจังหวัดซึ่งจริงๆอ่ะอันเนี้ยประชุมแก้ไขปัญหามา3รอบแล้วนะครับตั้งแต่มีมติในที่ประชุมสรุปว่าจะขอ3ครั้งนะครับ11 มีนา 12 มีนาก็ประชุมกัน2ครั้งก็มติออกมาว่าขอ7ล้านกับ8ล้าน
ระดับแรกๆนะอันนี้เข้าใจตรงกันหมดนะครับ อันนี้ประเด็นที่2คือว่าประเด็นที่3ถัดไปคือว่าแต่มันไม่คงไม่ถึง15แน่ แต่นะครับเราก็คงจะอาจจะต้องบวกเข้าไปเท่าไหร่ก็ว่าไปเผื่อ loss ว่าไปนะครับอันนี้ประเด็นก็คือว่า ตอนนี้ถ้าเกิดว่าทาง เห็นว่ามีเพียงพอเราวางถึงเดือนไหนครับวางถึงเดือนกรกฎาใช่ไหม
ครับถึงกรกฎาคมความเห็นที่เราเสนอไปตอนนั้นนะครับว่า ปีที่แล้วเราได้ระบายน้ำไปในช่วง 17 ถึง 21 เมษายนนะครับ 10 ล้านนะฮะ 10 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่ง ปีนี้นะครับเดี๋ยวขอดูนะครับสภาพ นี่ครับสภาพของ น้ำหน้าฝายนะครับ สภาพของน้ำหน้าฝายเปรียบเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ
แล้วปีนี้โชคดีอย่างครับ คือน้ำแต่ละฝายเนี่ยเต็มฝายเนี่ย
มันเต็มก็สิมัน
ยังจะดีกว่าถ้าน้ำจะได้เดินทางได้เร็วขึ้น
ในการที่จะไม่ให้มันเนี่ยถ้าเป็นฝายแข็งมันยาก เพราะยังไงก็ต้องรอให้น้ำขึ้นมาแต่ช่วงน้ำนะครับคนจะลักสูบน้ำเยอะเพราะน้ำมาจังหวะนี้ล่อก่อนมันก็มี นะครับข้อ2อ่ะ เพียงพอ นะฮะอันนี้อันหนึ่งนะครับอันที่3ต้องมีเวลาถามว่าไม่ใช่คุยกันพรุ่งนี้ปล่อยพรุ่งนี้เลยไม่ได้ต้องให้เขามีเวลาเตรียมตัวได้เหมือนกันเตรียมน้ำไปไหลออกหมดจบเลยทันทีไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นปัญหาคือว่าตากมีเครื่องมือในการที่จะเก็บกักมีเครื่องมือในการที่เก็บสำรองน้ำเอาไว้ไหมฮะ ดูก่อนว่าใครหน้าที่ใครจะทำ นะฮะอันนี้อันหนึ่งนะฮะผมเดี๋ยวเราคิดกันนะครับ โอเคนะฮะแน่นอนเราต้องทำความเข้าใจกับคนที่อยู่บริเวณสองฝั่งให้เห็นให้ทราบว่าน้ำจะมาแล้วนะ ตายทีเนี้ย แต่ว่าประเด็นที่เราต้องเผื่อไว้ ที่ตรงนั้นนะครับเรือไม่ต้องห่วงมือมันต้องบอกนั้นนะ ใช่ไหมฮะเราต้องคิดเผื่อน้ำที่ว่าเผื่อเต็มฝายด้วยแล้วกันจบ